โจทย์ยาวระเบิดเนี่ยแหละบางทีเป็นตัวเก็บคะแนนเรามาดูว่าข้อนี้เขาต้องการสื่ออะไรเรานะเขาบอกว่ากำหนด PT แล้วก็ยาวมากเลยพี่ป๊อปอ่านนิดนึงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น้องๆดู PT นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จำไว้ก่อน PT เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ตึ๊ดเมื่อชาร์จจาก 0% เป็น T นาทีเมื่อชาร์จเริ่มต้นจาก 0% เป็น T นาทีครับแล้วก็มีการกำหนด PT หน้าตาน่ากลัวมาก ครับเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าครั้งที่1เนี่ยที่ดาชาร์จจากเริ่มต้น0จนเป็น 50% โอเคครั้งที่1เนี่ย0จนเป็น 50% แล้วก็ครั้งที่2จาก0จนเป็น 87.5% ครับเขาถามว่าระยะเวลาในการชาร์จ นะครับ ครั้งที่2มากกว่าครั้งที่1เท่าไหร่โห ดูแล้วยากเรามาค่อยๆเคลียร์เรื่องสัญลักษณ์นิดนึง เจาะเข้ามา PT ปริมาณประจุไฟฟ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ จาก0จนถึง T ครั้งที่1จาก0จนถึง50อ๋อ น้องๆดูสมาธิ อันบน0จนถึงอันเนี้ยเป็นเปอร์เซ็นต์ PT เป็นเปอร์เซ็นต์ครับจาก0จนถึง T นาทีอันเนี้ย 50% แล้วดูหน่วยนะนี่ครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ PT เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ 50% เพราะฉะนั้นแปลว่าครั้งที่1อ่ะก็คือต้องแทนด้วย PT ด้วย50ก็เป็น50เท่ากับ100 1ลบ2กำลังลบ t ส่วน20ครับตอนแรกพี่ป๊อปก็ดูแล้วงงเอา100ไขว้ไปหารปรากฏได้1ส่วน2 50ส่วน100ไง เป็น1ลบ2กำลังลบ t ส่วน20โอ้โหเด็กๆ1ลบอะไรได้1ส่วน2ก็แปลว่าตัวเนี้ยก็ต้องเป็น1ส่วน2ใช่ไหม1ลบด้วย1ส่วน2จะได้1ส่วน2พี่ป๊อปก็เลยรู้แล้วโอเค2กำลังลบ t ส่วน20เท่ากับ1ส่วน2ครับ โอเคปะเสร็จปุ๊บ1ส่วน2ก็คือ2กำลังลบ1พี่ป๊อปก็ตีขึ้นไปหรือจริงๆจะโยนลงมาก็ได้นะโยนลงมาแล้วกัน <coughs> ครับก็จะกลายเป็น1ส่วน2กำลัง t ส่วน20เท่ากับ1ส่วน2แล้วหนูก็จับเท่ากันได้ละโอเค ก็2กำลัง t ส่วน20เท่ากับ2กำลัง1 t ส่วน20เท่ากับ1ครับ t ก็คือ20โอเคเนาะ ครับก็ได้มาแล้วอันหนึ่งครับหน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นนาทีนี่ไง นาทีแล้วเขาก็เลยถามนี่ไงครั้งที่2มากกว่าครั้งที่1กี่นาทีก็เนี่ยหน่วยนาทีเลย ครับ แล้วพอครั้งที่ 2 หนูก็ทำ action เดียวกัน 100% ครับ ครั้งที่ 2 พี่ป๊อปขออนุญาตใช้เป็นเลเซอร์นะ <coughs> เขาบอกว่าได้ 87.5 พี่ป๊อปก็เลยแทน 87.5 น้องๆสมาธินะ 100 1ลบ2กำลังลบ t ส่วน 20 ครับ เอา100ไปหารครับ เอา100ไปหารตัวนี้หมดละ เอาแม่ 12.5 ตัด 12.5 12 7 84 12.5 ได้ 8 ครับ 1 ลบอะไรได้7ส่วน8 1ลบอะไรได้7ส่วน8ก็แปลว่าตัวนั้นต้องเป็น1ส่วน8ตัวนั้นต้องเป็น1ส่วน8 2กำลังลบ t ส่วน20เท่ากับ1ส่วน8เสร็จปุ๊บไอ้นี่ก็ตีลงไปข้างล่างเป็น1ส่วน2กำลัง t ส่วน20 1ส่วน8ก็8ก็2กำลัง3ใช่ไหมครับ2กำลัง3พี่ป๊อปก็จะได้ว่านี่เท่ากับนี่ t ส่วน20เท่ากับ3 t ก็เท่ากับ60ครับเคสที่2นะครับไปลองทำเองนะจะได้ t เป็น60หน่วยเป็นนาที เขาถามว่าในการชาร์จครั้งที่2อ่ะมากกว่าครั้ง1กี่นาทีก็ครั้ง1มันได้20ครั้งที่2มันได้60คำตอบของข้อนี้ก็เลยตอบว่า40นาทีครับก็ประมาณนี้นะน้องๆครับเห็นไหมโจทย์ยากๆบางทีมันไม่ได้ยากขนาดนั้นโจทย์ยาวไม่ได้ยากขนาดนั้นโอเคครับ